สบายดีพี่น้องก็มาพบกับสองบ่าวดำเมืองชนเนาะพี่น้องคือมื้อนี้
ใครบ่อยากพ่อเด้อผู้ใดมี
อ่าเฮามีเมนูเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ข้างไทยเพิ่นฝากเงินมาให้เลี้ยงทีมงานเนาะพี่น้องเพิ่นถือเลขเพิ่นก็เลยว่าให้อ่าเลี้ยงทีมงานเพิ่นสดเซยที่ห้องเพลงมาแต่โดนแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนั้นเพิ่นยังบ่ถือเลขแต่ตอนนี้เพิ่นถือแล้วเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้เลี้ยงทีมงานเนาะคือเมนูมื้อนี้
มันแบบไปก็มันก็บ่มีหายติดตาม
เพิ่นบอกว่าให้อาฮะอันให้แม่น้องดีมมาเฮ็ดแต่เว้นเนาะพี่น้องแต่เพิ่นพ่มมาได้แม่น้องดีมนี่
แม่น้องดิมอยากเข่าวพี่น้องพวกกำลังมาอยากกินข้าวกิน
ยังอ่าเพิ่นให้บอกสาวเพชรสมัยแน่เนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันมาสาวเพชรสมัยบ้านใกล้เพิ่นว่าสิเอาลานทรายมานำมื้อนี้
บ่กินข้าวเที่ยง
แล้วก็สิมาอ่าถามความรู้สึกของสาวแดนกับสไตล์เนาะพี่น้องมาแต่ไปเที่ยวว่ารู้สึกแนวใด
มวนบ่ ได้ยินข่าวว่า
สไตล์ยามมาพี่แหน่สไตล์
ยัง
นั่งลงนั่งเฮียงเอ้ยแก้วก็ได้ เป็นจังได๋ไปเที่ยวม่วนอยู่บ่
มวนอยู่
ปินน้ำมาพี่
มวนอยู่
มวนแม่น้องดิมก็ไปเที่ยวกับมวน อยู่เฮือนกับมวน
ม่วนสำได้บ่คิดฮอดแม่นิชาบ่
บ่ทออยู่บ้านดอก
ไปขี่สลิงเป็นจั่งใด
มวนอยู่ได้ไปขี่สลิงนี่มวนกว่าหมู่
คือว่าได้ยินพ้าวๆว่ามีคนไห้บ่
นะนะคือแบบมีคนหายอยู่นะก็ลืม
อันใหญ่อยู่
เออ
แล้วว่าไผ
หาไห้เนาะ
อืมสงสัยขาดความอดอุ่มจากแม่อยู่เนาะพี่น้อง
ถ้าแม่ไปนี่ลูกบ่ได้ให้แม่สิให้เพราะว่ายันสายสะดิ่งขาด
บ่ไอ้แก้วจะขึ้นได้บ่สลิงนี่
โอ้เนาะ สไตล์ก็มีอยู่บ่เนาะคลิปตัวเด็ดๆหั้นนะ
บ่เออมี
เออ
หาแบกเม่เด้อ
อะไรแสดงจิหาย
ยำสลัดเนาะพี่น้องแล้วก็สินดาดสุดหนึ่งเพิ่นเลี้ยงสองสูตรนะ
ไม่ใช่สินดาด
สั่งเนี่ย
เออ
สะแดนเป็นจั่งใดม่วนอยู่บ่
มวนมวน
ถ้ามีโอกาสก็แสดงแล้วยังจะ
ยังอยากไปขืนอยู่บ่แสดง
ถ้ามีโอกาสนี่ก็บ่ไปอีก
ไปอีก
บ่
บ่ยอถ้ามีโอกาสก็ไปอีกเด้อพี่น้อง
เอ๊ะ
กับมวนอยู่เด้อเนาะขึ้นไปขึ้นมาเนาะ
ก็ม่วนอยู่ ตามอีทแล้วมันหยาบมันตกใจบักชุ่มๆมันยาวๆนะเสียวเหรอ
อย่าง ตัวสุดท้ายเฮาอะไรกับ
ก็เสียแล้วคิดเบิ่งทางหลวงพามีแต่ผู้มือตาแล้วแนบตาลงเบิ่ง
หมู่บ่ได้ กูว่าเอาไปกูกูไปแล้ว
หัวใจเกือบวายบ่สะแดน <laughs> จน
โอ้ย
จนน้ำตาไหลบ่
จะบ่ได้ บ่มือตาฉันนะแนบลงหลุมเพราะว่าตกใจวอมวอมยังอยู่วางกลางอยู่เพื่อนถอด
คิดอยู่บ่ว่าสิเห็นหน้าแม่ตอนขึ้นทำอิฐตอนมันไป
บ่ได้อยากคืนได้นะคะ
นั่นแหละไฟแดง
ยาน
คันแม่นิซา
บ่คันจอยฮะก็คืออยู่
ว่าคันแม่นิซาคืนนี้กับเบาดำนี่กอดกันไปเลยเลยเนาะ
อุ้ย จอยหันจอยแล้วมันบ่เทิง
หงอยแล้วมาแล้วเว้าพวกกับเมียเนาะว่า
อุ้ยแหละ
โอ้ยเฮ็ดแบบสิฮะมันก็หอดพังเรื่อยๆเด้อ
หอดพัง
หอดพังตลอดหาจนสารลงบ่ได้ลงแต่นะฮะเนาะ
หมูน่ะไล่กลับมาไกลๆเขาขี่มาเอ้า
อืม
บ่เข้ามาตามๆไปสิก็บ่ย้านดอกมันบักสูงๆอย่ามันขาดเนาะตกผู้บ่ได้แลมอยู่
หยานอย่างเดียวหยานเสือกหยานซ้ายสลิงขาดกับเสือน่ะหลุด
เบิ่งคิวกู
อืมพังเพิ่นเล่าเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นไปเที่ยวมา
โอ้ยอยากไปเว้ยหน่อย
อยากไปหั้นแหล้วเฮาอะหากคือสิบ่ได้ไปดอกเนาะพี่น้อง
คันไปแล้วสิกะขึ้นอยู่บ่เลย
ปุ่ม
บ่ย้าน
ปุ่มที่โดยได้แม่นั้น
แล้วลูกเขาประมาณแปดเก้าเก้าปีสิบปีแล้วเนาะเขาพาขึ้นสลิงเนาะ
อือ
ผู้ชาย
จังได๋พัดลูกหัวใจวายตายแม่สิบ่ตายนำหลังบ่เนาะ
จะหลุดจะเมฮะแหละ
บ่ เขาไปเมื่อครอบครัว
แต่ยังคือตอนลงค่ะมันความรู้สึกแบบคือแบบให้ลงแต่กลัวมันตกใจวูบลงแล้วเนาะตายเนาะ
อันนั้นแหละเขาขอไปขี่นี่แฮ่งสิอันนั้นได้แบบเฮานอนกลางคืนขนาดเฮาไปขึ้นครัวแข่งกอกก็ยัง
เขายืนคั่วคั่วคั่วสัน
หัวใจตกวึบ
นอนหลับฟัน นอนหลับค่ะขนาดเลยเนอะเอ้ยบ่ได้พันเลย
ๆมันยังบ่ได้ชุ่ม เจ็บมึนมือ
บ่ได้เจ็บเพราะว่าเพิ่นย้านแล้วเพิ่นจับแห้งแล้วมันก็สิเจ็บมือ
เขาบอกว่าอย่าครึ่งแห้งเด้อเวลานอนแล้วมันสิปวดตื่นสามารถหัวยัน
นี่ก็ซอยหมักแป้งเนาะพี่น้องเมนูเฮามื้อนี้
ได้ได้ได้
ทางนั้นก็ซีนหมูแล้วก็
ได้ได้
ทางนั้นก็คือผักเนาะพี่น้อง นี่ กินกินแต่ครอบครัวเนาะพี่น้องอบอุ่นสลองสาวตายกับสาวอานาสาวแดนมาเนาะ
ปานางได้ค่ะบริษัทลอง
กับปลาทิพย์เนาะ
เออ
จะเลี้ยงหรือโอนติน
แต่เลี้ยง
มีของขวัญอันหนึ่ง
ประหยัด
มีของของขวัญชิ้นหนึ่งสีเหมาะมาเช่าถีบ แต่เช่าถีบจักสีมักหรือบ่เนาะ
อิหยังเนาะ
ถ้าสิไม่บอก
บ่มีให้เบาดำกับแม่นิสาน่ะบ่เนาะ
อย่าไปหวังนางเอ้ยแก้วฮะ
บ่
เขาก็จะได้
ขนาดเบี้ยไผ่แล้วยังไงซื้อเอาเบี้ยช่องร้อยคุณขายผู้อื่นเบี้ยละร้อย
เนี่ยมาแล้วใครตะแกมันเนาะพี่น้องตะแกมันเพราะว่า
เฒ่าแก่มันเนาะพี่น้องแก่แต่มันบ่ได้เงิน <laughs> แก่มันอย่างเดียว
เบี้ยไผ่ก็เพื่อสิได้เบี้ยหนึ่งเนาะโหดอยู่คู่มือคู่มือ
นั่นขอมัน
อ่าให้แม่นิสาซื่อๆบ่ได้บ่แบะเบี้ยหนึ่ง
บ่ได้แล้วว่าว
น่าเน้นบ่พี่น้อง
บ่ได้แล้วหายก็สิหายอยุดตัวมันสิตายอยู่ในเฮือน
อันนี้หน้ากล้องนั่นนี่ใจดีใจดี
หน้ากล้องได้พี่น้อง <laughs> อิ๊วตอนนี้ก็
ข้าวเนาะคือว่า
แล้วแล้วเนาะพี่น้อง
ฮะ มันหมานมาเลย ข้าวมันน้ำใครวะคือที่น้ำแม่
น้ำพอมัน น้ำพอตายแล้ว
ข้าวเนาะ
มาเด้อพี่น้องมากินยำสลัด
มันนี้มันอยากดำนะนี่อืมอยากดำมันพอเร็ว
อันนะบำรุงก่อน
เสียวนาวมันข้าว
เบิ้งไม่เสิร์ชเห็ด
ถึงมาแตงโมเลย
อืม
มันเป็นโมงามเนาะ
แทบแทบ
เอาบัว
อืม
กินสามัคคีพี่น้อง
กินเดี๋ยวสิต่ำๆกัน
อีกคำให้ก่อนเฮาแต่มื้อวานมื้อมื้อเช้ามื้อเช้านี้
กอดมือสิ
เวลามันกินหอนเฮาเฮาบ่ได้กินหอนมัน
ไปอยู่ไกลหรอกในห้องนอนแล้วกันอยู่
บ่บ่ได้นอนกัน
อืมผมยังเล่น
ยำมาเด้อ
เพลงใหม่
ตึก
แซ่บบ่ปะนาง
ให้
รู้สึกว่าสิอ้วนๆบ่แต่ว่าดำลงปะนาง คือว่า
ดำลง
<laughs> คือว่า
โอ้งามช่วงผมเนาะ
บ่
ไปเรือดำ
พระเอกไทยอันนี้
บ่คือว่าสิอ้วนๆ
ลง
มงฮันเด้สุดเผามงแล้ว
แน่แน่กับพวกคุณนอนปีลุงน้องกันคิวกัน
แม่ทับลวงมาบ้าง
แดน
ยังคือไม่อยู่พี่น้องเอ้ยจะส่งอะไรฮะว่าจะแต่งให้งามๆให้คือหลายเติม
เดือนก็เฮ็ด
อีกคำได้ถ่วงอยู่ว่าคำ
เดือนก็เฮ็ด
เก็บว่าตอนมนต์น่ะนะ
ป้าน้อยว่าแม่ทับลวงมาบ้างบ่ยังบ่ทันได้มาพ่อบอกใจลวงมาบ้างยังบ่ทันได้แล้ว
แต่งโทรศัพท์
ติดคนตาทางแหล่เนาะก็ติดให้
เอาออกไหม
ข้อมืดเนี่ยไม่วะมืดเขายังบ่ทันเดี๋ยวคืนเขาจะมืดแล้วแล้ววะออกมาหน่อยยังคือใส่กุ้งเอาไปเคยติดนอกขวดยังบ่ทันได้มืดมืดกุ้งจ้ะ
อืม
ออกมาหน่อยก็ว่า
ระวังสมัครและต้นออกว่าติ
คนเป็นคนใหญ่เลยป๊าดเถอะ
แกประมาณ
แม่แก้วอะไร
มันแม่นแม่ทัพเนาะ
จะวางว่าแก้วแตง
แม่ทัพลงไปบ้าง
เพิ่นว่าเพิ่นได้หูมาใบหนึ่งเพิ่นว่าว่าที่ใส่กรอบเนี่ยเอาเมียนแท้
เสื่องไว้ดีๆเด้อโซแดน
ผู้ผู้บ่เป็นโควิด
น้ำสลัดนะ
พอดีแต่งยังแหละแล้วก็ข่าวว่าคุณอ่าคุณรถไฟเมื่อ
กินน้ำลังบ่ โอ้ ยลูกโอ้ยโอ้ย
พอจะคนตาออกไอ้นางว่าเอาออกเห็นยังวะจางจางข้าแต่งพอดีตามติดว่าอย่างงามให้กี่ลายเติม
เขาใกล้นะปะ
เป็นจะได้เออออกแสบอยู่วะ
ฮะ
แสบอยู่วะ
แสบอยู่
นักร้องก็มา
แสบแสบเนาะ
นักร้องมาหวมเนาะมื้อนี้พี่น้อง
นักร้องก็มาตัวเต้นก็มา
มาเลยเด้อเราเต้นนางนางเอกพระเอกมาเลยเด้อมันนี้เด้อ
พระเอกกับนางเอกกินยำสลัดนะกันเนาะ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิร่วมโต๊ะกันนี่แหละ
ไกลสิร่วมตัวกันเลยเนี่ยนางเอกผมอยู่
อย่าบ้าวันนี้มีพร้อม
นางเอกก็ต้องใส่อันนั้นเด้อ
มันจะทาสี
มันนี่สิมีเพลงใหม่เด้อมันนี่เพลงใหม่นะมีมีละครนางเอกกับพระเอกมาพร้อมนะ สาวสาวนางน้องพามยังคอย
รอไข่กับปุ่นว่าคอยแล้วค่ะ
รอใครกระปุ่น
ลองอ่านมาชิมกระปุ่นดูบ่
บ่นะ ลองหาไปกินกระปุ่นเลย
มันมีสีเบียมันนำนั้น
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เฮากะ <laughs> สุดที่ซองสินจาด
กูก็บ่ได้กินเนี่ย
ทีมงานเนาะพี่น้อง
เอาเข้ามานะตาย
จะไปก็จะบ่ได้มาแล้วกันครับ
ดำเข้ามาดำ
อันนี้สิให้เขาเห็น
ให้ให้ให้ไปนางไปนางทำบักซุก
กินก่อนแล้วแหละกินก่อน
อย่ามาอย่ามา กินก่อนหมดก่อนได้บ่คือยางขาได้
พอนะโอ้ยอันนั้นจนเจ้าอิ่ม
อืมใจดีใช่ปะขอบใจเด้อเอ่ยกิน
มาเด้อกินหมูกระทะพี่น้อง
แซ่บหลาย แซ่บ
กินยำหนาวหนาวๆเนาะมื้อนี้อากาศก็ยังหนาวเนี่ยนะ
ไปตี ไปตีหนาว
ภาษาลาวว่าซีนดาดมาเด้อ
ภาษาอังกฤษเด้ดาดซีน
บาร์บีคิว หมู
อ๋อมาใหม่ต้น
แม่นบ่แม่มาดัดสิ้น
จินดาดพักว่าจักพี่น้อง
เอาไป
ต่างเนาะมื้อนี้เขาเจ้าใส่สินเพอเนาะเขา
ภาษาฝรั่งเนี่ยนะ
นอนออกเลย
จะบ่ได้ใส่สินเลย
อืมเส้นหล่อนและเส้นหล่อนเป็นทองใหญ่
เรื่องออกเลยดิ
ร้อนห้องไงฮะแซ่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 
วันนากระถืออีกเด้อ
เขายังว่าว่าทานทานออน
วันนาก็ถืออีกแล้วพี่น้องโอ้ยเหยียบมันมาดีโดยนี่
บ่
หมูหยกเพชรเหรอ
หนูหัวลงฮะ พี่น้องกูโทรมาอืม
พี่แดนคือเลาะอยู่ลงให้กินมันน้อยอยู่นี่
มีหน่อยด ใจชูเจ้ากันขั้นอันนี้ได้เลย
อันเดแดนยังบ่ได้แล้วนั่นโทษนะ
บอลได้หลับหลับๆมันมักเข้าไปกินนะ
แซ่บขนาดเนาะพี่น้องผ่านได้ก็ห้องกินไหม
บอกหานดีกว่าบ่รู้จัก
โอ้
ตาย
ยังได้อันนะ
โทรศัพท์พี่น้องต่างได้บ่นี่มี
แซ่บป่ะ
เห็นไหมมันจะไปซื้อฮะ
มีเส้นเฟอร์มันมีเส้นร่อน
มาป่า
ครบทีมงานเนาะพี่น้องวันนี้ฮาก็ได้พอหน้าพอตากัน
มาเด้อมาเด้ อสินดาดนะมันนี้นะ
ป้าฉันใครใครจะไม่เป็นเหล็กใช่ป่ะฮะ
มาแล้ว อืมๆพอแล้ว
ใครกับแตกมา
อ่าเตอ
ปั๊บ
แล้วว่าแล้วว่าใครเอิญเอิญควันมาอีก
เจ๊กว่า จะได้กันแล้วเด้อมัน
เจซ้ำอ้างถึกเลขเนาะพี่น้อง <laughs> เอ่ยซ้ำอ้างถึกเลขคนถือ
แดงถึกเลขเด้
กินยัง
ทางงานทาง
อ
เลี้ยงทีมงาน
ใจดีได้ฮะแซฟเฟ่คุณ
สายเปย์ได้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 แกเอากับสายเปย์แกเอาก็เป็นสายเปย์
บริซื้อเองว่านี่ เราได้หนึ่งบาทอะไรครบ
ของได้เนี่ยผู้บ่าวอะไรกลุ่มทำอ่างหาโต้ผู้
ยันว่าพวกอ้าว
ท่านบ่าวตุงกับใครได้ผออันนี้มาบ่าวตุงชามโตผู้เจ้าเจ้าอยากรอน
ได้ได้ ได้มาตู้พยังยังมาขับรถอยู่
ห้องยังไงวะ
มาจะมาเจอ
เออ
มากันมาเป็นอะไร
เป็นกล้องถาบโหออกมาใส่เจ้า
เป็นยัง
มาวันนี้พญาโหออกมาใส่เจ้า
แล้วผู้บ่าวใครแน่บ่
เออขั้นผู้บ่าวใครแน่นี่พอมา
ฮัลโหลผู้บาไลผู้ทำร่างว่าเข้าสีไลดึงกระเป๋าผนหอยอากอากมา
อืม
เอ้าตอนจะกินแต่กับไปซื้อ
มันแน่บ่พอมา มาไหลน้ำลัง
ฮะ
ชีวิต
ยังหายซื้อเบียร์บ่เนี่ยครับ
อืม
อ๋อตัว
กินเบียร์เลยเด้อมันบ่อยู่บ่
กินกินอะไรก็กินหมดเด้อกินภาวาอันกินอันหนึ่งแล้วก็พักกันโป๊บเมื่อหาย
บอ
เอาเจะสิเมื่อนะวะจะสิไปเล่นลี
แหล่ฮะ โอ้ยไปส่งมันแล้วก็มา
อืม
อ๋อสิบ่เลิกบ่นี่
ทงไพ่เขาอีเล่นนะ
มื้ออื่นไปหามันนี่ไปซื้ออยู่ไสเนี่ย
ไปเลิกแล้ว เอ้าซื้อใช่ก็ซื้อแล้วว่าแต่มันได้เนาะ
เป็นจังไดบุญมาแซ่บบุญมา
ใช่มีเหรอ
แซ่บ
ใช่มี
ขอบใจเพิ่นนะแม่เพิ่น
มะม่วงอันนี้เหรอ
ขอบใจเด้อที่
อืม
อ่านใช่มี
เลี้ยงทีมงาน
หันนั้นที่ปั๊มน้ำมันไม่ขอทำได้หาคันทะเล
ขอให้ ถืออีก
คิดเด้อ
ถือไล่กระเป๋าอะ
โอ้ยอย่าอะไรบ่โดยหอขอบใจเด้อพระ
เออน้ำได้ครับ
นี่นะ
อาจารย์เอ้ย
เอ้ามันคือไหวใช่ปะ
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่เลี้ยงหมูกระทะทีมงานเนาะขอให้
ต้องหาพันบ่ มันแข้งสมบ่
ไม่ใช่
แข้งบ่
ถือรางวัลที่หนึ่งอีกมืออื่นนี่
มือยังวันนี้วันที่สิบหก
มืออื่นเลงออก
เออเลยใคร
เด็กไทยเด็กลาว
เฮงเฮงเฮง
อืม
จ้าถูก
มาต่อมาตะค่ะ
ออก
ขอบใจเด้อพระอาจารย์เด้อที่มาเลี้ยงหมูกระทะของเจ้าถือเลขหกโตจวดบัดเดียวโหลดสองล้านบาทแล้วเด้อ
สองล้านบาทมาหกต่อ
คือบ่หายพ่อนะฮะเนี่ยบ่เขาก็อยากถือ
สองล้านบาท
อาแสดงก็ถือมากินหมูกระทะนี่
ขาน้อยก็อยากถือคือการเลขหกโต เอาเอาเอาสองพันพอนะ
ขอบคุณหลายๆ สำหรับเมนูอาหารมื้อนี้เนาะคือหมูกระทะ
ถือมากูคนอยู่พอดีนะแม่เขาเศร้าขายเลขแล้วถือมากูคนกินหมูอยู่นี่ถึงหกตัวหกตัวเนี่ยเข้าเศร้าขายแล้วเลข
แซ่บแห้ง
ทางแน่แล้วมองออกเลย
พอมึงด้วยนะ
บ่แม่นเนาะ
หมูติดโจ๊กของอะ
เบี้ยพอจะพักบ่
บ่ดำกินน้ำลังหมูเนาะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
พอจะพัก
มาสั่งแม่น้องดิมกินหมดเลยพี่น้องเอ้ย
กินหมดพี่น้องเอ้ยตอนมันบ่ดำแล้วก็อยู่บ่อยากนะ
เนาะพี่น้องบรรยากาศเนาะกิน
กินก่อนมันคือยางก่อน
หมดแล้ว
กินข้าวสามัคคีเนาะกาขอบมกขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนมาโดยตลอดกะ
เอาไปกู เลขมาแต่ไทย
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆงวดหน้าขอให้ถือลอตเตอรี่หลายๆเนาะพี่น้อง
มืออื่น
หมื่นหมื่น
มืออื่นเนาะพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม บ๊ายบาย
ขอบคุณหลายเด้อพี่น้อง